บ่อยครั้งที่ความขัดแย้งในครอบครัวมักจบลงด้วยความล้มเหลวที่การหย่า แต่เชื่อไหมคะว่าที่กิฟฟารีน นักธุรกิจหลายท่านกลับใช้ความอดทน อดทนจนสามารถเปลี่ยนใจคู่ชีวิตให้หันมาร่วมสร้างธุรกิจจนประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ จากความไม่เข้าใจก็ชนะได้ด้วยเหตุผล จากความขัดแย้งก็กลับมาเป็นคู่คิดที่ร่วมสร้างชีวิตให้ดีขึ้น คุณนิพนธ์ รัตนสกุลพันธ์ คือนักธุรกิจที่ดิฉันกำลังพูดถึงนี้ค่ะ วันนี้ท่านจะมาเล่าให้ฟังว่าความขัดแย้งในครอบครัวเปลี่ยนเป็นความสำเร็จในธุรกิจกิฟฟารีนได้อย่างไร ไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ
ผมเป็นคนที่ว่าเวลาเหลือ ทุกท่านเคยคิดเห็นไหมครับว่าทำงานวันหนึ่งกี่ชั่วโมงครับ8 ชั่วโมง ทำตั้งแต่8 โมงเช้าเลิก5 โมงเย็นเวลามันเหลือหลายคนบอกว่าไม่มีเวลาแต่ผมบอกเวลาเหลือทำอะไรอีกเอ๊ะมันจะทำอะไรได้อีกที่จะมีเงินทำต่อครับ ขับแท็กซี่กลางคืน ทำไม่หยุดครับเปลี่ยนอาชีพตัวเองให้ได้ใครบอกไม่ถนัดไม่มีเราสามารถทำได้ทุกอย่างเดี๋ยวมันก็ถนัดเองอันไหนไม่เป็นเดี๋ยวมันก็เป็นเองจริงไหมครับ